โดนนะโดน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  โดนครับนะ โอ้ย โอ้ย ใหญ่เลย ใหญ่เลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังใหญ่นะยังใหญ่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ตกใจ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวลากขึ้นมาก่อน โอ้โห เจอบอสเลยครับผมปลาตัวแรกของปี67โคตรใหญ่ ดูดิ โอ้โหน่าดูดิ โอ้โหติดมินนิดเดียวนะ นี่ครับนะเบ็ดคง เล็กครับผมยังโซนใต้นะ นะ เฮ็ดแค่มือสั่น นะมือสั่น ตัวนี้น่าจะมี โลครึ่งได้ครับนะ ผมว่าน่าจะมีโล2 โล 3นะ อย่างต่ำเลยโล 2อย่างต่ำกบยางโซนใต้นะครับ V1 สีเขียว สีเด็ดสีหมานสีขายดีเลยแหละตัวนี้นะครับน่าดูปลาช่อนดิ บ้องตันครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหนั่นนะครับปลาตัวแรกของปี 2567 ครับนะหรือปี 2024 นะของผมนะ นี่ครับนะฮะโอ้โคตรประทับใจเลยครับผมนี่ กัดกบยางโซนใต้นะครับ V1 นะสีเขียวเห็นไหม ตัวนี้ต้องมีโลอัพครับนะเดี๋ยว ช่วงเย็นตอนกลับบ้านเดี๋ยวผมจะไปชั่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ ว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ได้ แต่ให้ทายประมาณ ต่ำๆได้โล 2ต้องมีครับนะตัวนี้ โคตรใหญ่ครับฝากไว้ด้วยครับกบยางโซนใต้ครับนะเดี๋ยวไปหาตุ๊ดแต้มต่อไปกันนะ วันนี้ก็ออกมาช่วงบ่ายแล้วนะ